ช้อปดีมีคืนลดหย่อนภาษีสูงสุด 40,000 บาท ลูกค้าของคุณได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามที่จ่ายจริง รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วสูงสุดไม่เกิน 40,000 บาท คืออะไรไปดูกันเลยค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยมีระยะเวลาในการซื้อและก็ใช้สิทธิ์ หรือเรียกได้ว่าวันที่ที่ลงอยู่บนใบกำกับภาษี ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองค่ะ โดยหลักฐานที่ลูกค้าจะนำไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีนะคะ นั่นก็คือใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกระดาษหรือรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบกระดาษค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะนำไปใช้สิทธิ์ได้สูงสุด 30,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 บาท รวมเป็น 40,000 บาทนั่นเองค่ะ และใครๆก็อยากจะใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้เสียภาษีให้น้อยที่สุดใช่ไหมล่ะคะ แล้วธุรกิจของคุณสามารถออกใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือยัง เรามาเพิ่มโอกาสทางธุรกิจด้วยการออกใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ลูกค้ากันค่ะ โดยใต้คลิปนี้นะคะ ปอยได้แนบลิงก์ขั้นตอนการยื่นคำขอกับกรมสรรพากรไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และแน่นอนค่ะ ระบบ PEAK ของเรานะคะ ก็ยังรองรับการออกส่งมอบ และจัดเก็บใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง 2 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น e-Tax Invoice by Email หรือ e-Tax Invoice and e-Receipt และสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ peakaccount.com และอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
Friend of Business peakaccount.com.